สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะ เจอกันอีกแล้วในทุกวันวันนี้ก็ช่วงบ่ายนะคะ ของวันอังคารวันที่ 8 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 นะคะทุกคน หมอมิณจะมาแรนดอม เขาคนนั้นที่ห่างคุณไป บางคนเพิ่งห่างกัน บางคนอาจจะนานแล้ว แล้วแต่ประเด็นไหนให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน มีสุขมีทุกข์มากน้อยแค่ไหน ยังคงมีคุณอยู่ในใจไหม หรือเป็นอย่างไรบ้าง คิดอะไรกับเราแบบนั้นนะคะ คำว่า random นะคะ มันไม่จำกัดเพศนะคะทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน ราศีอะไร ธาตุอะไร ดาวศุกร์ดาวจันทร์มันดูได้หมดแหละ แต่หมอมิณไม่อยากให้คุณเอาการดูดวงสุ่มนะคะ ทั่วๆไปไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ดูเป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงจะดีที่สุดนะคะ ทำจิตใจให้สงบและอธิษฐานถึงสิ่งที่คุณอยากรู้ เขาคนนั้นนะคะ หมอมิณขอดูพลังงานที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ของคุณก่อนเนาะ คุณเป็นอย่างไรก่อนนะคะ ใบแรกเลย ก้าวไม้เท้า เจ็บมาเยอะไหมคะ นะคะ เหนื่อยมามากไหม แต่ก็ยังถือเขาไว้ ยังคงคิดถึงอยู่ แต่เลเวลของการคิดถึงนะคะ แม่หมอคงไม่ได้ไปไล่เลียงทุกคนเนาะนะคะ บางคน คือหลายๆท่านมาดู เอาเป็นว่าบางคนคิดถึงมาก บางคนคิดถึงน้อยนะคะ บางคน ยังนึกถึงอยู่ นะคะ แตกต่างกัน แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคุณยังนึกถึงอยู่ใบนี้ นะคะ บางคนอาจจะมีกำแพง กำแพงคือ ไม่พูดไม่คุยนะคะ ปิดกั้นตัวเอง ถ้าเขาไม่ปิดกั้นคุณ คุณก็ปิดกั้นเขา แต่ หนักกว่านั้นคือการบล็อกกันไปได้ด้วยนะคะ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คุณเจ็บมาเยอะ ถ้าท่านใดที่โสดมานานนะคะ คนนั้นหายไปนานแล้ว คุณอาจจะมีใครชื่นชอบคุณอยู่ก็ได้ แต่คุณจะมีกำแพงไม่ค่อยอยากคบกับใครช่วงนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าเราอยากโสดนะ แต่เราเหมือน ยังไม่พร้อมนะคะ อยากอยู่กับตัวเองมากกว่า The Star ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม โสดสวยและรวยมากใบนี้ โสด สวยและหล่อรวยมากคำนี้ด้วยเนาะ ช่วงนี้โสดใช่ไหมคะ ช่วงนี้คุณกำลังบางท่านฮีลใจตัวเอง หรือบางคนห่างกับใครมาแล้ว คุณดูดีมากๆนะไพ่ใบนี้อย่างที่หมอบอก ถ้าท่านใดเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามคุณจะดูดีใบนี้ค่ะ ทุกคนมีแสงในตัว ถ้าออกไปสังคมแล้ว มีคนจับจ้องคุณแน่นอน แต่งตัวดีนะคะ แต่ปกติส่วนใหญ่ใบนี้คุณไม่ชอบออกสังคม แต่ถ้าออกก็คือโดดเด่น นะคะ คุณกำลังอยู่กับตัวเอง ฮีลใจตัวเองนะคะ บางคนกำลังเกิดความหวังใหม่ว่าคิดว่าฉันยังมีโอกาสกับใครอยู่ก็ได้ รอนะคะ อัศวินเหรียญแน่นอนละค่ะทุกวันที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เลยนะ หมอว่าความสัมพันธ์นี้มันนิ่งไปอะ บางคนเพิ่งนิ่งนั่นแหละบางคนอาจจะนานแล้วก็ได้บางคนกำลังเยียวยาบางคนก็ฉันโสดนานแล้วหมออะไรประมาณนั้นนะคะ แม่หมอจะบอกคุณว่าบางคนคุยกับคนทางไกลอัศวินเหรียญเนี่ยนะคะ ความรักมันนิ่งแต่อย่างที่เห็นหมอเห็นนะคะบางท่านก็ยังคงคิดถึงใครอยู่แน่นอนนะคะ มาดูใบต่อมาอันนี้ธาตุดิน กันนะคะพฤษภมังกร เจ็ดไม้เท้าค่ะความรักนี้คุณ ไม้เท้าค่ะทุกคนธาตุไฟเป็นไพ่ของการ action เป็นไพ่ของการ take action เหนื่อยตื้อง้อพยายามในความสัมพันธ์ นะคะแต่มันเห็นไหมมีอะไรพุ่งหาเราเต็มไปหมดเลยคบกับคนนี้ มันโคตรจะดราม่าเลยนะ toxic เหนื่อย นะคะหรือพยายามมากเลยที่ผ่านมาแต่ตอนนี้นิ่งแล้ว เจอไหมคะไลน์ไปไม่ตอบอ่านแต่ไม่ตอบหรือ ปิดกั้นไม่พูดไม่คุย นะคะถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะคะ โอ้ The Tower นี่คนเกิดวันอังคารที่ผ่านมาความรู้สึกมันพังเนาะ บางคนเนี่ยทะเลาะกันจนบ้านพังทะเลาะกันใจพังความรู้สึกพัง หรือที่ผ่านมาคุณไปจับได้โป๊ะแตกอะไรมาแน่นอนละค่ะคุณนึกถึงตึกพังไหมคะ มันน่าจะแย่ใจเราก็ทรงพังบางคนเป็นครอบครัวแล้วก็พัง นะคะ แฮงแมน ความรักนี้มันหยุดนิ่งแต่สิ่งที่ไม่นิ่งคือใจเราและความคิดที่เรายังคิดถึงอยู่ด้วยความทรมานใจไหมคะ นะคะที่จริงคุณเป็นคนให้เนาะเป็นคนใจกว้างบางท่านอาจจะ support การเงินการทองดูแลหรือบางคนคือใจนี่แหละเราไม่เคยให้ใครนะไม่เคยยอมใครด้วยแต่เราต้องให้คนเนี้ยให้หมายถึงง้อก่อนตื้อก่อน ยอม ทั้งที่เรามั่นใจทั้งที่เราไม่เคยยอมใครเราไม่เคยรักใครง่ายๆด้วยใบพวกนี้นะคะ ตอนนี้นะคะข่าวดีจากแดนไกลนะบางคนก็ยังมีเงินมีทองเข้ามาแต่เบื่อ อันนี้สี่ถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเบื่อบางคนเบื่อเช่น สี่ถ้วยเป็นอาการของเรารักเขาหรือทุ่มเทให้เขา ยอมเขามากกว่าอะไรที่เขาให้เรา บางคนเพิกเฉยเราเห็นไหมคะไม่ว่าเราหยิบยื่นอะไรดีๆไปเขาก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้ใส่ใจเราหรือเขามีตัวเลือกเยอะ บางคนเจอกรณีที่โอ้โหหมอคุณคุยเยอะมากเลย นะคะหมอมินไม่ได้มีเราคนเดียวไม่ได้คุยกับเราคนเดียวยังไม่มีสถานะนะแต่เราทุ่มเทหรือบางคนมีสถานะแล้วแต่เขายังมองหาโอกาสใหม่ให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เหมือนมีความฝันไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมนะคะความฝันวันหนึ่งเราต้องตื่นบ้างนะมาเจอขอบ นะเจอความจริงบ้างความจริงคือเรา นะคะไม่ต้องฝันก็ได้คนดีๆอยู่ข้างกายเนี่ยนะคะเห็นบ้างนะคะเห็นคุณค่าของคนคนนั้นบ้าง บางท่านยังรอ บางคนยังเอาใครออกจากหัวไม่ได้บางคนมีเสน่ห์แต่ยังไม่ได้คิดจะยังอยากคบใครอยากอยู่กับตัวเอง อย่างที่หมอบอกบางคน นะคะ ไปแล้วฉันเนี่ยแหละค่ะอิสระแล้วอยู่กับตัวเองมีความสุขโฟกัสที่ตัวเองอยากทำอะไรก็ทำรักตัวเองมากขึ้นพอละกับความรักที่มันทุกข์ทรมานใจความรักที่มันเหนื่อย นะคะ มาดูนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไกลบางคนมีข่าวดีจากแดนไกล บางคนช่วงนี้อาทิตย์นี้อาจจะขายของดีนะคะ ดีขึ้น นะแต่อีกเรื่องนึงแม่หมอต้องบอกนะ The Tower มันติดกับรถไม่ได้แปลว่าทุกคนนะคะ หมอมินอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะไปดูดวงตามโหราศาสตร์นะคะท่านโหราศาสตร์ท่านก็เรียนยากท่านก็น่าจะรู้มากๆเลย ดูไพ่ยิปซีบางคนเขาก็ศึกษามานาน สิ่งที่เขาบอกเราไม่ใช่ให้เรามาวิมันนอย นั่นไง นะคะไปฟังหมอดูมาทำให้เราทุกข์เราเครียดเราจิตตกไม่ใช่นะคะทุกคน แม่หมอว่าการมาดูดวงเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย ข้อดีของเราคืออะไรข้อเสียเรามีอะไรบ้าง เราอาจจะพัฒนาตัวเองได้หรือ เราดูเพื่อเขาเห็นอนาคตข้างหน้าเช่นยกตัวอย่างอันนี้แม่หมอยกตัวอย่างเฉยๆถ้าเราจะไปอุดรหรือจะไปเชียงใหม่มีคนมา survey ให้คุณดูแล้วว่าคุณต้องไปเส้นนี้วิตรงนี้ถนนมันขาดนะ เห็นไหมเรารู้ล่วงหน้าแล้ว เรารู้เพื่อไม่ใช่ให้เรากลัวไม่ไปไม่ใช่เราต้องขับรถอย่าประมาทเหมือนคนที่ว่าทักเราแบบนี้ว่าเฮ้ยดีนะแบบนี้แต่ว่ามันมี The Tower ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะคะ อาจจะมีทำให้คุณมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือรถเราตรวจสภาพเช็คสภาพรถบ้างถ้าจะเดินทางไกล นะคะระวังนะช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นนั่นแหละค่ะทำให้เรามีสติ ไม่ใช่ดูดวงเพื่อ ให้เราเป็นไปตามดวงดูดวงเพื่อให้เราได้แก้ไขเพื่อให้เรามีสติ เตรียมตัวตั้งรับในบางสิ่งบางอย่าง นะคะตรงนี้มาดูฝั่งเขานะคะ ฝั่งเขาเป็นอย่างไรบ้างอุเดแบกนะคะแบกอย่างแบกทุกอย่างเลย เหนื่อยงานเยอะไหมคนในช่วงนี้เมื่อก่อนอยู่กับคุณอาจจะคุณ support หรือคุณดูแลใส่ใจมากๆนะคะเขาเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าชายของเราแต่ไปอยู่กับตัวเอง นะคะหรืออะไรก็ตามตอนนี้แม่หมอว่าเขาก็คงหนักใจแบกอะไรหลายอย่างแต่ถ้าเป็นสภาวะที่เกี่ยวกับตัวคุณหมอมินว่าคุณเหนื่อย คุณแบกอะไรหลายอย่าง นะ อันนี้คือบ้าน นะไม่ได้แปลว่าต้องเป็นครอบครัวเสมอไปเช่นคุณคบกับใคร คุณอยากคบเล่นๆฉาบฉวยไปวันๆไม่คุณแบกขนาดนี้10ไม้เท้าทำเต็มที่ทักไปก่อนมีว่าเรื่องอะไรเราก็ง้อก่อนเพราะเราอยากคบกับเขาเพื่อเป็นสถานะเพื่อพัฒนานะคะ คำว่าพัฒนามันก็คงไม่ได้ข้ามกระโดดหรอกค่ะมันอาจจะมีทั้งบันไดขั้นหนึ่งนะคะสักพักก็2 3 4ถูกไหมคะ แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมเราต้องอยากไปถึงฝั่งคนเดียวยิ่งท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวคุณแบกอยู่คนเดียวที่ผ่านมาหนักคนเดียวเหนื่อยใจนะคะ ตอนนี้เขาก็คงเหนื่อยบ้างแหละอันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนักนะคะเพราะว่า1 High Priestess อันนี้คนเกิดวันจันทร์ ถ้าเขาไปดึงใครเข้ามาน่าจะหนักเหนื่อยเนาะไปเจอคน มีเจ้าของไหมโอ้คบกับเราเป็นแฟนเป็นครอบครัวดีทุกอย่าง ไปเลือกคนที่มีเจ้าของ นะมันเป็นกรรมของเขา กรรมอะไรแบบไหนหมอมีกรรมที่ขาดสติค่ะทุกคน ไม่ใช่กรรมเก่านะถ้าหมายถึงไปลุ่มหลงแปลว่ากรรมใหม่นี่แหละที่ปัจจุบันที่เขาขาดสติ นะคะ ใช่ไหมคะสมมุติว่าคุณเมาเหล้าแล้วไปทะเลาะกับคนรอบข้างรอบตัวงานการก็ แย่อย่างเงี้ยลองคิดดูนะคะคุณจะไปโทษกรรมเก่าได้ไงในเมื่อพฤติกรรมเราที่ทำแบบนี้ มันก็ส่งผล ถึงสิ่งที่เราเป็นนะคะเท่านั้นเอง นะคะหกไม้เท้าค่ะทุกคนหรือ เขามีความลับเยอะแน่นอนล่ะค่ะความลับไม่มีในโลกใบนี้คุณน่าจะรู้แล้วถึงได้โป๊ะแตกเห็นไหม The Tower มันขึ้นฝั่งคุณคุณไปจับได้ถ้าเป็นคุณแม่หมอบอกเลยคุณเป็นคนมีเซนส์ใบนี้มีลางสังหรณ์เป็นคนมีสติปัญญา บางคนเตรียมตัวจะไปบวชชีพราหมณ์ได้ด้วยช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปไหว้พระแม่ อุมาไพ่นี้พระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้นะคะทุกคน ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะหกไม้เท้าเขาเป็นคนขยันนะคนนี้งานทำงานก็เก่งกระตือรือร้นแหละ อาจจะเป็นคนที่โดดเด่นเหมือนกันเห็นไหมคะมีคนรายล้อมชื่นชอบเขาอยู่แต่เขาก็ถือคุณไว้ในมือช่วงนี้น่าจะห่างกัน บางคน1วัน บางคน6วันและบางคน10วันบางคน1เดือนบางคน6เดือนบางคนมากกว่า10เดือนแล้วนะคะ นะ โอ้เดอะเดทขึ้นมาเลย ราศีพิจิกนะคะใบนี้ ธาตุน้ำ หมอจะขยายไพ่ให้ฟังขยายแบบตามไพ่เป๊ะๆเลยนะ ที่ท่านเขียนไพ่ภาพครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนไพ่ภาพ เราก็เหมือนนักพยากรณ์นักอ่านไพ่นักวิเคราะห์นะคะ อ่านให้คุณฟังคุณเห็นพระอาทิตย์แสงสว่างตรงนี้ไหมอันนี้มีนักบวชเนาะนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่ามาโปรดเขาใส่ชุดดำม้าสีขาวความรักนี้ ตัวเขาเนี่ยมันอึมครึมในจิตใจไปดึงใครเข้ามาหลงผิดเพราะว่ามันมืดมน แต่พอจบพอจากหรือมีปัญหากับคุณห่างออกมาเห็นไหมคะแสงอาทิตย์ตรงนี้แปลว่าหมายถึงจิตใจของเขาได้รับการปลดปล่อยหรือคิดอะไรได้มากขึ้นแสงสว่างอยู่ตรงนี้ คิดถึงเราค่ะตื่นรู้ค่ะแต่ อย่าลืมนะคะบางคนห่างไปนานบางคนเดทขึ้นมาจบแล้ว หรือความสัมพันธ์ที่มันหนักเหนื่อยของเขาที่เขาไปเจอคนไม่ชัดเจนแอบคุยกันอยู่ในสายงานนะคะใบนี้นะคะ หรือคนที่เขาไป เดินทางอะไรบางอย่างมีโอกาสนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้แน่นอนล่ะคุณไปรู้แล้วความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้แล้วค่ะมันเดินทางมาถึงจุดจบของเขาก็ได้นะ ได้ทำพลันชาวราศีธนู ธาตุไฟ นะคะ พระอาทิตย์ตรงนี้ความรักของคุณบางคนแตกต่างกันเช่นอายุ หน้าตาทางสังคมความห่างไกลต่างชาติต่างภาษา นะ 3-4 อย่างนี้แม่หมอว่าขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่เข้าใจกันแต่ต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอะไรบางอย่างเนี่ย แม่หมอว่ามันมีหลายคนเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์คุณมาเป็นบริบททำให้เราอาจจะห่างกันไป เดทจบกันไปได้ด้วย แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้แม่หมอบอกเลยนะคะว่า ถ้าเขาไปเจอใครแม่หมอว่าเขาหนักนะเหนื่อยแบกอึ้งเลยในการที่เขาต้องปรับต้องจูนเข้าหาใครที่เขาเหนื่อยอยู่คนเดียว อีกคนนึงฉันเดินหน้าแล้วแต่คุณเลย มีคุณที่คอยใส่ใจคอยดูแลรักเขามากๆนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าเขาไปเจอใครที่เขากำลังหนักเหนื่อยมันเป็นกรรมของเขาอย่างที่ว่าแล้วค่ะกรรมที่ผิดศีลกาเมไม่ซื่อสัตย์ นะคะ The Hermit นะอันนี้ชาวราศีกันธาตุดินมีตะเกียงนำทางด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้ตื่นรู้แล้วค่ะเริ่มตื่นรู้คิดถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาคำว่าเรื่องเก่าที่ผ่านมามันเป็นไปได้หมดเช่นคุณมีปัญหาวันนี้เมื่อวานนี้คือเรื่องเก่าแล้ว 3-4 วันที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้วก็ตามแต่ถ้านานก็คือตื่นรู้ช้าหรือเขาไปไม่รอดแล้ว ความสัมพันธ์นี้ท่านใดที่มีปัญหาการปรับตัวก็ได้นะทัศนคติไม่ตรงกัน ทัศนคติไม่ตรงกันแม่หมอเคยบอกนะว่า เราจะปรับคนเดียวไม่ได้ค่ะถ้าปรับคนเดียวนานๆไปคุณจะเหนื่อยคุณดูอนาคตเลยนะคะถ้าคุณบอกว่า ทะเลาะกันงั้นเราหยุดที่เราเงียบที่เรา แต่ถ้าอีกคนนึงเขาไม่เงียบเหมือนเรานะคะ เขาอยากพูดก็พูดกลายเป็นว่าคุณจะแบกอยู่คนเดียวนะคะความสัมพันธ์นี้เรารักกันเราต้องจูนเข้าหากัน หันหน้ามาปรับความเข้าใจ Temperance นะคะผ่านไปแล้ว The Hermit เขาเงียบค่ะตอนนี้เหงามากเลย คิดอะไรได้หลายอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ คนคนนี้เป็นคนเก็บอาการบางคนเจอความ รักคนอายุน้อยๆมากๆถ้าเทียบกับ Hermit กับเทียบ Temperance เนี่ย หรือความรักครั้งนี้มีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณเห็นไหมเขาเป็น The Hermit เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะ เติบโตในเรื่องงานเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้บริหารเป็นคนที่มีหน้าที่การงานค่อนข้างโตแต่ไปเจอเด็กที่อายุน้อยคนใกล้ตัวคนในสายงานคนในการบังคับบัญชาอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้เขา คนนี้หวังพึ่งพาอาศัยหวังพึ่งการงานหวังพึ่งการเงินกับเขา นะคะแต่ความสัมพันธ์นี้ นะคะแม่หมอว่าคนคนนี้เขาไม่ได้รักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแม่หมอเห็นไพ่มีคนที่เหนื่อยมีคนที่ชิลๆอยู่ตรงนี้ อัศวินเหรียญค่ะ หรือบางคนก็คือเจอความรักคนอายุน้อยช่วงนี้เงียบไปนิ่งไป นะคะเขายังคิดถึงคุณนะใบนี้ขึ้นมาทั้งคู่เลย การเงียบนิ่งคือการยังไม่ได้หายไปไหนล่ะค่ะคิดถึงคุณอยู่ถ้าเขาไปดีลกับคนใหม่เขาก็ไปไม่รอดหรือเขาดึงใครเข้ามาในระหว่างที่เจอคุณไปไม่รอดตอนนี้อึดอัดในสิ่งที่เขาก่อขึ้นปัญหาที่เขาก่อขึ้นอึดอัดหลายอย่างเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องที่ก่อขึ้นมันมัดตัวเขาค่ะทุกคน แปดดาบ งาน นะเริ่มต้นอะไรใหม่การเรียนรู้อะไรใหม่ๆความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่าเหนื่อย หนักถ้าเกี่ยวกับคุณนะแต่ถ้าคุณกับเขาบอกว่าหมอเราห่างกันนานแล้วนะคะ แม่หมอเราเลิกกันนานแล้วเขาเป็นอย่างไรถ้าแม่หมอทายตามไพ่นะความรักความสัมพันธ์นี้เขาน่าจะ วนๆเวียนๆอยู่กับใครที่ไปไปกลับๆแล้วมันมีปัญหาขัดแย้งไม่เข้าใจอีกคนนึงคุณเห็นไหมชิวๆแต่อีกคนนึงพยายามและอึดอัดแบกอยู่คนเดียว เขาได้ลิ้มรสชาติของความหนักเหนื่อยแล้วมีเราดีๆเอาใจใส่ดูแลเขามากๆ แต่ไม่เห็นค่านะพอไปคุยไปคบกับใครคนใหม่ มันในนี้มันมีคนที่หนักเหนื่อยคนเดียวแต่มีคนที่เดินหน้าชิวๆเห็นไหม มีคนที่พยายามและอึดอัดมีคนที่เป็นเดอะแบก เห็นไหมคะเหนื่อย อยู่ฝ่ายเดียวกับความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ ไปคุยหรือคุณไปจับได้อะไรก็ตามเขากำลังมีปัญหากันค่ะ แต่แม่หมอว่ามันเดินทางไปถึงจุดจบ คำว่าจุดจบอาจจะไม่ใช่แบบตอนนี้ไม่ใช่แม่หมอพูดปุ๊บดูดีดนิ้วปุ๊บเขาจบเลยไม่ใช่นะคะบางทีบางคนอาจจะนานแล้ว ถ้านานแล้วนะคะแม่หมอว่าช่วงนี้อาจจะ ความรักของเขามีปัญหาใกล้จะถึง จุดที่แตกหัก แต่ถ้าเพิ่งเป็นแปลว่านะคะแน่นอนละตอนนี้เขากำลังดิวอยู่กำลังปรับจูนมันก็ยังชิลอยู่แต่พอสักพักนะคะสักพักมันอาจจะ6เดือน10เดือน1ปีหรือมากกว่านี้มันอาจจะมีปัญหา ยังไงตามไพ่หมอนะ คนนี้อาชีพอะไรได้บ้างแพทย์หมอพยาบาล นะคะ นักวิชาการก็ได้ครูบาอาจารย์ได้นะคะ The Hermit เนี่ย นะคะ ตำแหน่งอาวุโสก็ได้ นะหรือความรักที่แตกต่างกันบางคนอายุบางคนความห่างไกล นะคะบางคนทำงานเกี่ยวกับสายความสวยความงามบางคนเกี่ยวกับราชการ บางคนเกี่ยวกับ การขนส่งการเดินทางเป็นเจ้าของกิจการรถหรือทำงานเกี่ยวกับการขนส่งเป็นแอร์เป็นสจ๊วตเกี่ยวกับการขนส่งได้หมดนะคะบางคนอยู่ประเทศที่มีเกาะหรือมีน้ำ นะบางคนทำงานเกี่ยวกับบริษัทแต่งานเยอะหรือเจ้าของกิจการก็ได้ นะ มาดูกันเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวกับการเกษตรเลยนะคะ ส่วนเรื่องอาชีพแม่หมอจะพูดน้อยให้ที่สุดนะคะเพราะว่า แม่หมอจะพูดน้อย เพราะว่า อาชีพมันพูดไม่เยอะไม่หมดหรอกค่ะนั่งพูดทั้งวันก็ไม่หมดนะ มาดูใจของเขาดีกว่า ใบนี้คุณได้ก่อนนะ ใบนี้ได้ใจที่เขาอ่านมาหนึ่งเขาบอกว่า แน่นอนแหละความรักบางท่านเริ่มห่างกันหรือบางคนนานแล้วอย่างที่หมอเกริ่นไปแล้ว ใบนี้หมอว่าหนึ่งเขาก็เจ็บนะถ้าเป็นเรื่องขัดแย้งหรืออะไรที่ทำให้คุณเจ็บเนี่ย ถ้าทำให้คุณเจ็บแปลว่าเขากังวลเขากลัว กลัวอะไรเหรอหมอมินนะคะ กลัวคุณไม่เอา ไม่กล้าสู้หน้านะคะ สองดาบค่ะทุกคนบางท่านอย่างที่หมอมินพูดนะคะเป็นเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจ ต่างคนต่าง พ่อแง่แม่งอนสองดาบนี้นะหรือสองดาบยังหมายถึงอีกว่าถ้ามีเรื่องรักสามเศร้า คุณเห็นคนกลางนิ่งเฉยไหมคะ นะคะถือไว้สองมือเลย คนนึงรักพี่เสียดายน้อง คนนึงก็รู้สึกว่าคบกันนานใช่ทุกอย่างเป็นความรักที่ค่อนข้างมั่นคง support เขาได้ แต่อีกคนนึงเขาถูกใจไง นะคะถูกใจไม่ได้แปลว่าถูกต้องเสมอไป แล้วถูกใจไม่ได้แปลว่าจะคบยั่งยืนเสมอไปด้วย นะคะ เขากำลังคิดนะคะว่า เมื่อก่อนถ้าคุณเคยตามเคยตื้อเคยง้อเขานะเขากำลังนะโลเลสับสนว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ตามล่ะ จริงด้วยทำไมคุณนิ่งจัง นะหรือบางท่านที่ผ่านมาไม่ได้แก้ไขปัญหานิ่งนาน นะคะพอนิ่งไปคุณก็ไม่อยากตามเหมือนกันนิ่งเหมือนกันนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะแต่บางกรณีเขายังคิดว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่แล้วเขาก็ยัง คนเด็กหรือคนคนนี้เป็นคนมีเซนส์ก็ได้ด้วยนะคะ เขาคิดว่าคุณยังคงคิดถึงเขาด้วย นะคะThe High Priestess บางครั้งความรักนี้เขามีความลับอะไรเยอะแยะมากมายที่ยังไม่ได้บอกคุณหรือมันคือเราโป๊ะแล้วล่ะ นะคะความรักครั้งนี้หมอพูดเลยว่าคุณคงไม่อยากอยู่ในวงโคจรที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ คบไปนานเท่าไหร่ก็ยังไม่ชัดเจนก็ไม่อยากคบเขารู้นะว่าคุณพยายามแล้วคุณก็อยากมุฟและยิ่งกว่านั้นเขาก็รู้ตัวอีกว่าเขาทำให้คุณเจ็บมาก บางคนทำให้คุณเจ็บหนักเลยนะแทงคุณข้างหลังหรือถ้ามีปัญหาขัดแย้งใบนี้ไม่ได้แปลว่าเจ็บนะคะคือเหนื่อยหนัก นะช่วงนี้นิ่งเงียบกันไปก่อนค่ะทุกคนบางคนเห็นไหมถ้าสองดาบไปเจอไพ่เพจคือไพ่เด็กมันแปลว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อง อย่างนี้นะคะ ขอโทษนะคะมันเรื่องไร้สาระก็มีแต่แน่นอนล่ะมันไม่ไร้สาระนะถ้าเราทะเลาะกันจุกจิกยุ่มยิ้มเคยเจอไหมคะเล็กๆน้อยๆเรามีปัญหากันตลอด มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่หมักหมมสะสมได้ เมื่อเวลาผ่านไปนาน นะคะแล้วก็สะสมเป็นความเหนื่อยนะคะทุกคน10 เหรียญหยิบมา2ใบเลย นะคะบางท่านทะเลาะกันจริงๆด้วยหรือถ้าเขาทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดแต่คุณไปรู้แล้วล่ะทุกคน บางคนเคยคบกันเป็นแฟนอยู่กันเป็นครอบครัว นะคะบางคนก็คือมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้ว Temperance ขึ้นมาก่อนอันนี้เมื่อก่อนพวกคุณก็อยู่ใกล้กันนะแต่พอหน้าที่การงานการเงินการเรียนหรืออะไรบางที่ทำให้ห่างกันพอห่างกันเขาก็อ่อนไหวง่าย ผิดพลาด ไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ก็คือคนใกล้ตัว ถ้าเขาทำให้คุณเจ็บเยอะๆ10 ดาบขึ้นมา เขากลัวอย่างหนึ่งคือกลัวคุณไม่เอาเขาค่ะทุกคนอันนี้ใจเขาคิดนะแต่ไม่รู้ว่าไปตรงกับประเด็นของคนไหนมันเป็นดวงรวมนะคะหรือถ้าคุณเคยทำอะไรอยู่ตลอดเวลาเพื่อเขา ตื้อเขาง้อเขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ตอนนี้ทำไมคุณไม่ทำเขาบอกว่าคุณนิ่งมากคุณเหมือนคุณเฉยชาสี่ดาบบวกควีนออฟซอร์ดนี่เฉยชานะคะ นะคะหรือบางคนไปเจอสามเศร้านี่คุณตัดเลยนะใบนี้แต่ถ้าเพิ่งมีประเด็นแปลว่าคุณนิ่งมาก แล้วก็ทำคุณเจ็บไว้เยอะค่ะทุกคน ไพ่ใบนี้หมายถึงถ้าเรามีปัญหาขัดแย้งทะเลาะกันเขาก็เจ็บปวดนะ เขารู้สึกว่าเจ็บแล้วมันเหนื่อยอยู่ใกล้กันมันคุยกันมันก็เหนื่อยหนักแต่พอห่างออกไปมันก็ทรมานใจด้วยความคิดถึงนะคะเอาสินะคะ หยิบมาสองอีกแล้ว ใจลึกๆเขาอยากได้โอกาสจากคุณที่จริงคุณยังเป็น Empress อยู่ในใจเขา ไม่ว่าเขาจะห่างคุณไปแค่ไหนความรักนี่มันจบไหม ห่างกันไปเฉยๆก็มีมันเป็นนัยยะว่าค่อยๆจบก็ได้เอาง่ายๆว่า The Empress คุณยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขามาตลอด แน่นอนล่ะค่ะคนเราเห็นไหมเดทออกมา มีพระมาโปรดมีแสงพระอาทิตย์ขึ้นถ้าคนเราไม่จบไม่จากไม่ห่าง ไปเจอสิ่งใหม่ เขาจะไม่ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยทำไมฉันมีเพชรเม็ดงามอยู่ในมือ นะคะไพ่กลับกันก็ได้นะเป็นใครก็ได้ที่เข้ามาดู นะคะ ไพ่นี้มันหมายถึงการอาจจะแนะนำหรือเตือนสติบางคนที่คุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วคุณยังไปมองหาโอกาสใหม่ไม่ว่าคุณจะทุ่มเทให้แค่ไหนคนแบบนั้นเขาก็รู้สึกมันไม่เติมเต็มอยู่ดีไม่ได้แปลว่าคุณให้ไม่พอหรือคุณเติมไม่เต็มนะเขาขาดอยู่ตลอดค่ะทุกคน ถ้าจบกันแล้วอยากกลับมานะคะหรือคนห่างไกลคนห่างไปเพิ่งห่างก็ได้เขายังผูกพันกับคุณนะคะ ยังคิดถึงคุณ เขาก็รอนะบางคนคุยกับคนทางไกล บางคนก็อยู่ที่ทำงานเดียวกันบางคนเป็น10เหรียญอยู่ไหนนะคะบางคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแท้ๆแต่มันมีปมมาก่อนอาจจะเป็นเรื่องเงินทองหรือมีปัญหากันมาก่อนแตกหักกัน มันต้องมีปมละค่ะทุกคนแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ด้วยกันแต่เหมือนหมายคน หรือละอยู่ใกล้ก็เหมือนไกลถ้าเราไม่คุยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำนะคะ แต่แน่นอนละสิ่งที่เขาอยากบอกคุณถ้าเขาทำผิดอะไรก็ตามเขายังเชื่อว่าคุณคือถ้าโชคชะตาหมุนกลับมาเขาจะทำให้มันดีขึ้นทำให้มันเต็มที่อันนี้คนเกิดวันพฤหัสเขายังคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่เห็นไหมคะคุณคือแฟนคือครอบครัวคือบ้าน นะคะ The Moon อันนี้ คนเกิดวันจันทร์ เขามีความสับสนและทุกข์ใจมาก นะคะยังคิดถึงคุณ แล้วก็คิดถึงเรื่องที่เขาหัวร้อนใจร้อนหรือเรื่องคุณทั้งคู่ต่างหัวร้อน นะคะเห็นไหม พวกนี้นะคะ หรือเขาทำให้คุณเสียใจเรื่องรักสามเศร้าก็มีนะแต่เขาไม่เคยยอมรับผิดแต่ตอนนี้แน่นอนล่ะค่ะเขากลัวคุณตัดเขาไป กลัวคุณไม่เอาหรือคุณตัดเขาแล้วแล้วก็จะง้อยาก เขารู้นะคะ คุณเป็นเดอะซันคนเกิดวันอาทิตย์เขาอยากมาง้อคุณมากนะทุกคน แต่ถ้าเป็นตัวเขานะคะอันนี้เพศไหนคุณแทนเพศเราเองก็ได้เนาะ คนเนี้ยอีโก้หนักปากแข็งด้วย แต่แน่นอนล่ะค่ะคิดถึงขนาดเนี้ยเขาจะทนความคิดถึงไม่ไหวหรอก เผลอๆบางคนทักมาแล้วโดเวอร์คนเกิดวันเสาร์สิ้นสุดของวงโคจรคุณคือใช่ทุกอย่าง บางคนห่างกันไปเพื่อไปทบทวนตกตะกอนความคิด นะคะ 9 ดาบค่ะทุกคน แม่หมอเห็นไพ่ 2-3 วันนี้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนที่หมอทำคลิป เขาคิดถึงคุณมากเลยนะ เครียดด้วย เอาง่ายๆหมกมุ่นแต่เรื่องของคุณ อยากกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้น อยากชัดเจน ถ้าทะเลาะกันก็อยากคุยด้วยเหตุผล หรือคนคนนี้ไปเรียนรู้โลกใบใหม่ บางคนนานแล้วก็มี อยากกลับมาถึงได้เครียดขนาดนี้นะคะ ถ้าคนที่ไม่คิดเกี่ยวกับเราเนี่ยจะไม่เครียดหรอกค่ะ ไปข้างหน้าเรื่อยๆ เขาไม่หันหลังมาจะไม่เครียดเกี่ยวกับเรา นะคะ ยิ่งเพิ่งมีประเด็น ยิ่งเครียดล่ะค่ะ ถ้าเพิ่งมีประเด็นนะ มาดูกันถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ ในหัวข้อนี้นะคะ ใบแรกเลย คุณคือคนที่เขารักมากที่สุด คุณคือที่หนึ่งในใจเขา คุณคือเดมเพลส คุณคือคนที่ใช่ของเขา นะคะ คุณเป็นคนแบบ เป็นแบบอย่างที่วางตัวดีใบนี้นะคะ เขาส่องคุณนะ เขาส่องคุณ นะส่องทางไหน ถ้าเขารู้จักคุณที่ไหนก็ตาม คำว่าส่องไม่ได้ส่องทางโซเชียลอย่างเดียวนะคะ เฟซ ไลน์ อินสตาแกรม บ้านช่องที่ทำงาน หรือคุณไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงที่ไหน <laughs> นะคะ ได้ด้วย คืออยากรู้อยากเห็นเรื่องของเรานะคะ ทุกคนเอาง่ายๆ อยากสื่อส่งข่าวถึงเราด้วย แต่ปากเขาแข็ง นะคะ อีโก้หนักด้วยนะ แต่แน่นอนละบางคน ทะเลาะกัน ขัดแย้งกัน เก้าดาบค่ะ ทั้งใจทั้งตัว เขาบอกเขาเครียดมากเลยเกี่ยวกับตัวคุณนะคิดมาก จะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วเขาอยากวนกลับมา เขามีปัญหาการเงินด้วยไหมคะ แต่เขาก็ไม่กล้าสู้หน้าคุณ หรือถ้าคุยกันเราจะมีปัญหามากกว่านี้ไหม แต่ดูไพ่หมอขึ้นมาแล้วนะ บางคนอาจจะทักมาแล้ว บางคน หมอมินว่ามีโอกาสทักมาถ้าท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอนะ ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาจะทนความคิดถึงคุณไม่ไหวหรอกขนาดเนี้ย เครียดขึ้นมาทั้งใจทั้งตรงเนี้ย คิดเกี่ยวกับคุณมากๆเลยเนี่ยไม่ไหวแล้วค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะติดต่อมานะคะ คิดถึงคุณมากๆด้วย เสียดายเสียใจหรือสิ่งที่เคยทำผิดพลาดกับคุณบางคนนานแล้วเนาะ เขาอยากติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ เขารักคุณค่ะทุกคน เขาคิดถึงคุณมาก เขาตัดคุณไม่ขาดหรอกค่ะบางท่าน แต่บางคนที่มีประเด็นนานแล้ว เพิ่งตื่นรู้ว่าคุณคือเอ็มเพรสของเขา จนกว่าเขาจะไปได้เรียนรู้สิ่งอื่นอย่างอื่น แต่อย่าลืมนะคะ เขาไปเรียนรู้ คุณก็เรียนรู้เหมือนกัน เคยเจ็บกับเขา เสียใจกับเขา มันมีแผล บางทีมันยากนะคะ ทุกคนที่จะกลับมานะคะ ยากที่จะให้อภัย ยากที่จะกลับมาแล้วเหมือนเดิมแบบนั้นนะคะ สิ่งที่หมอจะบอก มันขึ้นอยู่กับคุณเนาะ ขอบคุณมากมายที่กดติดตามและรับชมคลิปแรนดอมของหมอมินนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ